BLACKPINK in your area.
สวัสดีค่ะ แปลสัมภาษณ์สาวๆ BLACKPINK ที่ไม่มีถ่ายทอดสดในงานแถลงข่าว The Album หลังจากที่ BLACKPINK ได้ปล่อยผลงานเพลง Love Sick Girl พร้อมอัลบั้มเต็มชุดแรกออกมาให้ชมกันแล้ว ก็มีสัมภาษณ์พิเศษต่อเนื่องซึ่งไม่มีการถ่ายทอดสดแต่อย่างใด แต่จะมีการเผยทาง Naver ซึ่ง วาย จี จะส่งรูปให้สื่ออีกรอบ โดยการสัมภาษณ์พิเศษนี้สาวๆจะได้พูดถึงแฟนๆ เผยความรู้สึกต่ออัลบั้มเต็มชุดแรกและแผนต่อจากนี้ สาวๆจะว่าอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลย เจนนี่ เป็นเรื่องเศร้าที่ต้องขึ้นเวทีโดยไม่มีบลิงค์เมื่อทุกอย่างปลอดภัยขึ้น สิ่งแรกที่เราจะทำคือการทัวร์คอนเสิร์ต พวกเราคิดถึงบลิงค์มากๆ เรามีอะไรบางอย่างเตรียมไว้ให้ หวังว่าจะตั้งตารอคอยกันนะคะ จีซู นี่เป็นอัลบั้มเต็มแรกของพวกเรา เราเลยพยายามกันเต็มที่ ทำมันออกมาสุดความสามารถ เรารู้ว่ามีคนรอเราอยู่เยอะมาก เราเลยใส่ passion เข้าไปทั้งหมด เข้าไปมีส่วนร่วมในการเป็น produce เพลงมากขึ้น เพื่อตอบแทนความรักนั้น Lisa ในการทำงานร่วมกับศิลปินท่านอื่นๆ เรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับนักร้องและนักดนตรีคนอื่นๆ ที่มีอิทธิพลต่อเรา เมื่อเราเติบโตขึ้นการทำงานร่วมกันทั้งหมดเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และฉันอยากจะร่วมงานกับศิลปินอื่นๆ อีกในอนาคต เจนนี่ พิตตี้ซาเวจให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งเท่และมั่นใจ สำหรับเนื้อเพลงและตัวเพลงคืออัลบั้มแรกของพวกเราพยายามรวบรวมคำมากมายที่จะทำให้คนฟังแล้วนึกถึง BLACKPINK โรเซ่ ในสารคดีที่มาบน Netflix เราพยายามจะแสดงให้เห็นถึงเส้นทางที่พวกเรานั้นได้เดินกันมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กฝึก จนถึงช่วงหลังเดบิวต์ เราเองก็ได้มีโอกาสมองย้อนกลับไปดูเส้นทางที่เราก้าวกันมา และปิดท้ายด้วยเจนนี่ เราใช้เวลาเตรียมตัวในสตูดิโอสำหรับอัลบั้มชุดแรกของเรานานมาก อัลบั้มนี้ได้รวบรวมจิตวิญญาณและหัวใจของสมาชิกไว้ ดังนั้นเราหวังว่าหลายๆคนจะฟังและสนุกไปกับมันนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นแปลบทสัมภาษณ์พิเศษเป็นบางส่วนเท่านั้น เพื่อนๆก็สามารถตามไปอ่านแบบเต็มๆกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ